สวัสดีครับวันนี้ร้านอรุ่งเรืองนะครับ ก็จะพามาดูวิธีการเซตตัวปลดเร็วนะครับ ของล้อเสริมนะครับล้อเสริมรถไถคือเป็นล้อ กันหล่มนะครับ ก็คือตัวชุดนี้นะครับ ส่วนในตัว เซตที่ปลดเร็วนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือ center ของรูน็อตนะครับจะอยู่ที่ 32 เซนนะครับ แล้วก็จะมีตัว center รูนี้ 30 นะครับ ไล่ คือจะอยู่ล้อรถไถ เดี๋ยวลองให้น้องใส่ดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเสียบเข้าสลักนะครับ เมื่อเข้าสลักเสร็จแล้ว ก็จะมีเขี้ยวนะครับ เข้าไปล็อก แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ คือมันจะมีข้อดีอย่างคือสามารถปลดออกนะครับ ปลดออกและใส่ทำได้ในเวลารวดเร็วนะครับ ชุดนี้เป็นสกรูเกลียวนะครับ ปรับเร่งนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เซ็ตปลดเร็วนะครับ ทางร้านก็มีไว้จำหน่ายอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใช้กับรถไถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตัวล้อเสริมรุ่นนี้นะครับ ส่วนเรื่องขนาด ระยะ center ไงก็สอบถามเข้ามาที่แอดมินร้านได้นะครับ ขอบคุณมากครับ